วันนี้จะไปตลาดนัดวันตรุษจีนไปกันเลย
แต่ว่าเราจะขี่รถจักรยานไปนะ
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนแป๊บนึง ไปไปกันเลย
อยู่ใกล้ๆบ้านเราเอง
ทำไม Google ขี่รถจักรยานช้าจังเลย เร็วๆ
จอดอยู่ตรงนี้แหละ
ไปเร็วๆ จะไม่ทัน อันนี้เขาให้พูดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ไหว้สักแป๊บนึงดีกว่าแล้วก็เข้าไป เดี๋ยวแบบที่ฐานไว้ดีกว่า ขอให้ตรุษจีนนี้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ
ที่ศาลเสร็จแล้วไปตลาดนัดดีกว่า มาตลาดนัดเที่ยวไหนชอบซื้อน้ำแข็งใสทุกทีเลย นี่ไงร้านแรกก็ร้านน้ำแข็งใสเลย
ซื้อแอปเปิ้ลชุบน้ำตาลด้วย
รู้สึกว่าอยากกินปลาหมึกย่างแต่แถวนี้มีไหมนะเนี่ย ดูก่อนไม่ใช่นี่ไปดีกว่า
เดี๋ยวซื้อนี้ก่อนนี่มันแปลกดี นี่ไงเจอแล้วปลาหมึกย่าง อยากซื้อลูกโป่งสีแดงจังเดี๋ยวแวะซื้อก่อนแป๊บหนึ่ง
วันนี้เขาบอกว่าจะมีการจุดพลุด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่เนาะ เพราะว่าคงอีกนานเลยกว่าเขาจะจุด ตอนนี้เพิ่งจะหัวค่ำเอง
ไม่อย่างนั้นฉันไม่ทำผมก่อนนะ เดี๋ยวกินอาหารที่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวฉันกินน้ำแข็งใส่ก่อนนะ ดูไปดูมาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยท้องฟ้าเนี่ย ป้าไปทับผมกันเลย
ไปซื้ออะไรที่มันเป็นวงกลมวงกลมสีขาวๆให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
ได้สิ ได้แล้วไปกัน เดี๋ยวเอาไปให้ Google กินก่อนดีกว่า เดี๋ยวหิว อืมเอาไปกิน เดี๋ยวจะให้กินก็ได้ไปกันเถอะ กินเร็วๆนะถ้าจะกินเนี่ย ปะปะปะมันจะไม่ทัน
วันนี้น่าจะไม่มีพลุแหละ ไปกัน
มาขึ้นรถจักรยานกัน
ก้อนดูรถก่อนนะก่อนจะไปเนี่ย
เราต้องระวังคนด้วยนะไม่อย่างนั้นต้องชนตายแน่เลย มาถึงแล้วจอดรถก่อนเดี๋ยวจะค่อยเข้าไป เร็ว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 มันจะไม่ทันแล้วเร็ว
ไม่เกรงใจใครเลยฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
โชคดีเหมือนกันนะเนี่ยมาทันเนี่ยสวัสดีค่ะฉันมาทำผมมาค่ะ
โอเคค่ะเชิญนั่งเลยนะคะเดี๋ยวฉันทำผมให้ค่ะ
ไปนั่งเลยนะคะ
ค่ะไปนั่งเลยค่ะ
เดี๋ยว Google กับแท็กเตอร์นั่งรอนะโอเคไหม
โอเคโอเค
เสร็จแล้วสวยไหม
สวยมากเลยโอเคโอเคไปไปไป
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ
ปาแท็กเตอร์กลับบ้านเราก่อนกลับบ้านเดี๋ยวกินซูชิก่อนดีกว่าแต่เราจะไม่ไปร้านอาหารนะเราจะกินซูชิ
โอเคโอเค
เราจะไม่มาร้านนี้แล้วจะไปร้านซูชิ
โอเคโอเคปะปะปะมันจะไม่ทัน นี่ไงมาถึงแล้วปะปะปะจอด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 
มาแล้วร้านซูชิถึงแล้ว ปะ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 นั่งกัน อือหือน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ไอแท็กเตอร์ได้กินวาซาบิอ่ะ
ปะปะปะกินกัน ปากลับบ้านกัน มาไหมเนี่ย Google เพื่อนหนีฉันไปส่งนะโอเคไหม แท็กเตอร์เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะโอเคไหม เปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเอาแท็กเตอร์มาเอาเป็นยามก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งเล่นก่อนดีกว่า นั่งเล่นข้างนอกไม่สบายเลยเดี๋ยวออกไปเดินเล่นอยู่ข้างนอกบ้านดีกว่า บรรยากาศก็ดีนะเนี่ย ดอกไม้ก็หอมเนี่ย มีช้างน้อยน่ารักด้วย แท็กเตอร์ไปนอนป่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ